สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่หูสู่คนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์อะไรพี่น้องครับผมมาแล้วพี่น้องครับผม หายไปนานครับผมพี่น้องครับผมอ่าบ่าวยะนะครับติดธุระนะครับพี่น้องอ่าพอดีทางคุณลุงเสียที่จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องก็เลย ต้องไปอ่าไว้อะไรนะพี่น้อง ไปช่วยงานศพลุงนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมือพี่น้องครับผมก็เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์ที่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม กลับมาแล้วครับผมพี่น้องหายไปหนึ่งอาทิตย์ครับผม มา วันนี้เมนูขนมจีนพี่น้องเอาง่ายๆก่อนครับผม น้ำเงี้ยวพี่น้องครับผมกินครั้งแรกนะครับพี่น้องครับผมในรอบปีนะครับ ปีนี้ท่านได้กินน้ำเงี้ยวเลยพี่น้องอ่ะพาพี่พี่น้องครับผมกินขนมจีนน้ำเงี้ยวไปครับวันนี้บ่าวยะซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองครับพี่น้อง โอ้ เป็นแต่แซ่บอยู่ครับผม นานๆกินทีนะครับพี่น้องน้ำยาน้ำเงี้ยวเนี่ยบ่ายะบ่ค่อยได้กินพี่น้อง ส่วนมากก็จะกินเป็นน้ำยากะทิหรือว่ากินกับส้มตรงส้มตำนะครับ น้ำยาปลาบ่ายะก็บ่ค่อยได้กินพี่น้อง ถั่วกับสิเละแล้วพี่น้อง บ่ายะซื้อมาว่าสิตำครับผมบ่ค่อยได้ตำพี่น้องเพราะว่าออกต่างจังหวัดนะพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยซื้อวัตถุดิบกันใหม่ครับผมอ่ะ บ่ต้องบอกระยะห่างพี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พาพี่พาน้องอ่าครับผมกินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวอ๋อ ไปพี่น้อง แต่แซ่บอยู่ครับโอ้โห นี่น่าจะเป็น ดอกกระเจี๊ยบป่ะพี่น้อง แม่นบ่แม่นดอกกระเจี๊ยบป่ะนะครับ นี่ น้ำเงี้ยวนี่น่าจะเป็นน้ำยาทางภาคเหนือนะครับ บ่ายะเคยกินอยู่แต่ว่าก็จะนานๆนะครับ นี่คือครั้งแรกในปีนี้ อืม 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 แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ ป๊าด เผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดอยู่นะครับ แดงๆ อืม ก็จะมีมะเขือเทศด้วยเนาะ น้ำเงี้ยวมันใส่มะเขือเทศนำครับโอ้ย โหมาครับมาครับพี่พี่น้อง ครับ มา หายไปหนึ่งอาทิตย์กลับมาเพื่อพี่เพื่อน้องครับผมขนมจีน น้ำยาน้ำเงี้ยวนี่เลือดโอ้ย เลือดพี่น้องครับผม อืม ชิ้นหมูเนาะก็ใส่หมูนะครับผมเป็นหมูสับนะครับแล้วก็มีกระดูกหมู โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พน้องนะครับกินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวพี่น้องครับผมแซ่บๆเผ็ดๆพี่น้องครับผม ใส่ดอกกระเจี๊ยบนะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องครับผมแต่เผ็ดอ่ะพี่น้องถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องครับผมกินไม่ดีกินไม่สุภาพกินมูมามหรือมีวาจาไหนที่ไม่เหมาะสมกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ขอบคุณที่เป็นเกียรติในการรับชมคลิปของบ่าวยะพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยพี่น้องด้วยครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผม